ทุเรียนยิ้ม สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้ว หรือเรียกว่าเป็นช่วงที่ต้องเริ่มฟื้นฟูต้น ทราบไหมคะว่า หลังจากหนึ่งรอบการทำทุเรียนออกมาให้ได้ผลผลิตที่มีประสิทธิภาพนั้น สารอาหารที่ต้นทุเรียนเก็บสะสมมาทั้งปีถูกนำมาพัฒนาผล เมื่อชาวสวนทุเรียนตัดเก็บผลผลิตไปแล้ว สารอาหารที่อยู่ในระบบของต้นทุเรียนก็จะถูกนำออกไป ทำให้เกิดอาการช็อกและโทรม ชาวสวนทุเรียนจึงต้องทำการฟื้นฟูต้นทุเรียนหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตทุกปี แล้ววิธีฟื้นฟูต้นทุเรียนหลังเก็บเกี่ยวทำยังไงบ้างล่ะ ทุเรียนยิ้มขอแนะนำปุ๋ยชีวภาพตราทุเรียนยิ้ม จะช่วยจัดการล้างสารตกค้างต่างๆ เมื่อดินคุณภาพดีส่งผลให้ต้นทุเรียนไม่โทรมจึงพร้อมสำหรับการแตกใบอ่อนต่อไป และอีกอย่างก็คือ ฟลูเวต จะช่วยในการกระตุ้นการแตกของราก ลดความเป็นพิษของปุ๋ย เพิ่มอัตราการสังเคราะห์แสง และเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับทุเรียน เอาล่ะ เราเรียนรู้กันไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ